ใบที่ หกสิบ ขี่คอ ขี่คอทำอะไรอ่ะ ขี่คอเก็บผลไม้ เก็บดอกเก็บผลไป มันบ่งบอกถึงความให้การช่วยเหลือ ความเสียสละ ความรักกันกลมเกลียวสนิทสนม เสียสละ ให้การอดทนนะ คนอยู่ข้างล่างนี่ก็ต้องอดทนเพื่อให้อีกคนหนึ่งอ่ะขี่หลังขี่คอ เพื่อไปเก็บผลไม้นะครับ เป็นคนที่ สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานได้ตามสภาวะและลักษณะของปัญหาการเผชิญปัญหาเฉพาะหน้า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี สามารถร่วมทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นทีมได้ การ ยอมรับการวางตัวนะ บุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่ง การงานนะ มีความเหมาะสมกับ ความสามารถตามหน้าที่ตามศักยภาพ นะครับ นั่นบ่งบอกว่า สองคนเนี่ยอาจจะมาเจอผลไม้โดยบังเอิญนะ ไม่ได้วางแผนมาก่อน แต่ก็สามารถ ใช้ในสิ่งที่มีเนี่ย แก้ปัญหาเพื่อเก็บผลไม้ได้ นะ หรืออาจจะมองว่า บางทีเนี่ยก็วางแผนมาแล้วแหละว่าเออขี่คอก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องหาบันไดหาเก้าอี้หรือหาโต๊ะอะไรมามาตั้งให้มันยุ่งยากนะ ก็คือขี่คอกันจบ ง่าย นะครับ นั่นบ่งบอกว่าเป็นการช่วยเหลือกันแบบแบบเปิดเผยแบบมีผู้รู้เห็นนะ สังเกตจากมีเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ย หันมามองอยู่นะครับ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าการ ทำอะไรร่วมกันเนี่ยต้องบางครั้งก็ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นนะถึงจะประสบความสำเร็จ บางทีนะทำคนเดียวมันอาจจะ ยุ่งยากซะหน่อย แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรๆมันง่ายขึ้น เช่น การทำ ธุรกิจนะธุรกิจทำเพียงคนเดียวนะไม่ได้ไม่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยการลงทุนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีม นะ มันก็อาจจะสำเร็จช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าลองมีทีมนะมีหุ้นส่วนนะ นะ หรือมีเพื่อนเพื่อนร่วมร่วมงานเนี่ยก็จะทำให้ประสบ ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะมีคนช่วยคิดช่วยทำช่วยวางแผน นะครับ ถ้าคนที่เสียสละให้ผู้อื่นเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ยก็กำลังจะ หรืออาจจะมองว่ากำลังจะมีโชค แต่จะได้จากการไขว่คว้า หรือมีคนส่งเสริมสนับสนุน หรือจะมองว่าผู้หญิงเป็นใหญ่ หรือคนที่ทำให้ได้ ได้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ถามว่าตอนนี้ ธุรกิจที่ทำเนี่ยจะสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะได้เก็บดอกเก็บผลละ ก็สำเร็จแน่นอน แต่ว่าต้องอาศัยหุ้นส่วนหรือว่าคนช่วยเหลือนะครับ ถึงจะสำเร็จ อะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าด้านความรักก็รักกันดีช่วยเหลือกันดีส่งเสริมกันดี แล้วก็กำลังจะมีโชคมีลาภมีเพื่อน ไปด้วยกันเป็นคู่อะไรทำนองนี้นะครับ สุขภาพก็ระวังบริเวณ ไหล่บริเวณคอ กระดูกสันหลังอะไรทำนองนี้นะครับ อาจจะเจ็บจะป่วยจะปวดอย่างนี้นะ เขาระมัดระวัง นะครับ